ผมเล่นปิงปองได้ทันที ผมก็เลยเล่นแบบไม่ยอมวาง ผมเล่นปิงปองแม้แต่กระทั่งตอนที่ไม่มีใคร
เอาทำเสียงให้เหมือนด้วยสิ
ตึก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 ปึ้ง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 คนนั้นว่าผมเหมือนเป็ดใต้น้ำ มันจะหมายความว่ายังไงก็ช่างแหละแม้แต่ผู้หมวดแดงเขาก็มาดูผม
อ่าเอาต่อดิ พูดดิ
ก็เออหลังจากนั้นผมก็ไปฝึกเล่นปิงปองตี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 แค่นี้แหละเรื่องที่ฟอเรสเล่นปิงปองได้
เอาเรื่องที่ฟอเรสคุยกับบาบ้าก่อน เรื่องที่พูดถึงนะเนี่ยอ่าตอนอ่า
ขึ้นรถด้วยกันขึ้นรถแล้วไป
เออคือรถด้วยกันอ่ะ
นี่จะไม่เชื่อเธอหรอกฟอเรส ผมเชื่อแล้วจะขึ้นรถก็ไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พูดช้าๆสิลูก
ตรงนี้ก็มีคนนั่งบ้าบ้ามองหน้าต่างแล้วก็ นายนั่งได้ถ้าอยากนั่ง
อืม
อะอะไรนายเคยนั่งเรือกุ้งไหม
อืม
ไม่อะฉันเคยนั่งแต่เรือใหญ่ๆถ้าพูดถึงเรือกุ้งฉันทำงานในเรือกุ้งมาตลอดชีวิตเรือของลุงลุงก็คือพี่ชายตั้งแต่เออตั้งแต่ฉันเก้าขวบ ที่นี่ฉันคิดว่าจะซื้อเรือกุ้งก็ถูกเกณฑ์ทหารสอบตก ชื่อจริงฉันน่ะเบนจามินบินฟลาบลูแต่ใครๆก็เรียกฉันว่าบับบ้า เพราะแถวบ้านเรียกอย่างนี้ก็ทั้งบ้านเลยแหละชื่อ ฉันชื่อฟอเรสต์กัมใครๆก็เรียกฉันว่าฟอเรสต์กัมบับบ้ามาจากอายูรัมบัสอลาบามาแล้วแม่เขาปรุงกุ้งตึ้ง
อ่ะ
แล้วแม่ของแม่ของแม่เธอก็ปรุงกุ้ง
อืม
ปรุงกุ้ง ครอบครัวบับบ้ารู้ทุกอย่างที่ควรจะต้องรู้เกี่ยวกับกุ้ง ทีนี้ฉันว่าฉันจะ อันนี้นะโอเค ตอนฉันปลดทหารแล้วกำโอเคจบแล้ว